แล้วก็บำรุงทุกอย่างในตัว
อันนี้คือหนอนจะกลายเป็นปุ๋ย
อันนี้ครอบจักรวาล
ที่เป็นฝาแดง
อันนี้ห้าซีซีนะคะ
มันจะเป็นขวดเล็ก
ผลไม้
มันจะเป็นขวดเล็ก
ฉีดผสมนะคะ
เทียบเทียบเทียบแล้วหลาย
แล้วก็ดึงน้ำแล้วยิง
อัดวิดีโอเหรอคะ
เดี๋ยวดาว
เพราะว่าเปีย
สวัสดีค่ะที่ภาคกลางค่ะตำบลเซิมของเรานะคะวันนี้เรา
อันนี้คือซุปเปอร์แบ็คฝาขาวในฉลากเนาะ
แปลงสาธิต
ซุปเปอร์แบ็คฝาขาว
ลงพื้นที่
ลองพลิกมาดูด้านฝาสีขาวซุปเปอร์แบ็ค
อันนี้เกษตรกรยี่
คือตัวนี้แล้วมีหลายสีดำก็มีขาวก็มีแดงก็มีในตัวมันแต่ฉีดแล้ว
นี่เป็นการทดลอง
อ่าสองอย่างแล้ว
จริงเลยครับ
จุลินทรีย์
จริงเลย
จริงเลย
ตัว
ทดลองจริงเลย
ในฉลาก
ฝาขาว
ซุปเปอร์แบ็คฝาขาว
อันนี้กี่ซีซีคะ
ห้าซีซีเหมือนกันพอเหลือเฟือแล้ว
ห้าซีซีนะคะเติมนะคะบ้านสุขสำราญค่ะแต่ท่านประธานพงษ์นะคะ
ห้าซีซีพอฮะไม่ต้องเยอะ
สองหน้าท่านประธานพงษ์ด้วยค่ะ
สองหน้า
จะเอาแบบไลฟ์สดไหมล่ะ ไม่ค่ะเกรงใจ นี่นะคะฉีดลงไปเลยค่ะ อันนี้ที่สามแล้วเนาะ
หน่อยหายไหม